เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไร อะไรคือเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างคนที่เกือบจะสำเร็จ กับคนที่คว้าชัยชนะมาได้จริง ๆ วันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันฮะ เรื่องของจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะฮะ สมมุติว่าเรากำลังอยู่ในสนามแข่ง ในสถานการณ์ที่แบบโคตรจะเข้มข้นเลย ในเวลาแค่เสี้ยววินาที คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างคำถามนี้แหละฮะ คือจุดเริ่มต้นของทุกความเป็นไปได้เลย คืองี้ฮะ ในกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ฟุตบอลบาส อะไรก็ได้ ลองนึกดูนะ ต่อให้ทีมเรากำลังจะแพ้ คะแนนตามอยู่ แต่เกมมันยังไม่จบนะฮะ ตราบใดที่กรรมการยังไม่เป่านกหวีดหมดเวลา แล้วตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมากๆเลย คือด้านหนึ่งเราเห็นภาพความพ่ายแพ้มันอยู่ตรงหน้าแล้ว คะแนนก็เป็นรอง สถานการณ์นี่คือแบบสิ้นหวังสุดๆ แต่อีกด้านหนึ่งมันคือเวลาที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งนั่นแหละครับ คือโอกาส โอกาสที่จะ comeback โอกาสที่จะสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมา เพราะชัยชนะในวินาทีสุดท้ายเนี่ยมันเป็นไปได้เสมอเลยนะสำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้เวลาแม้แต่เสี้ยวเดียวเสียไปเปล่าๆ และนี่แหละครับ คือหัวใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ในสนามแข่ง แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่ในสนามกีฬานะฮะ เพราะไอ้พลังของวินาทีสุดท้ายที่เราเห็นในเกมเนี่ย มันเอามาเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆ ในเกมชีวิตของเราได้เหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าจะเอามาปรับใช้กันยังไง และนี่คือจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่สุดเลยครับ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันเป๊ะเลย คือตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ ก็อย่าเพิ่งไปยอมแพ้อะไรง่าย ๆ เพราะฉะนั้นนะฮะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เราต้องโยนความคิดที่ว่า เฮ้ยทำไม่ได้หรอก หรือมันเป็นไปไม่ได้ ทิ้งไปให้หมดเลย เพราะไอ้ความคิดพวกนี้นี่แหละ คือศัตรูตัวร้ายที่สุดเลยเวลาเราจะเริ่มใหม่อะไรสักอย่าง โอเค พอเราโยนความคิดแย่ๆพวกนั้นทิ้งไปได้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเริ่มใหม่ยังไงล่ะ จริงๆ แล้วมันมีสเต็ปของมันอยู่นะครับ เป็นเหมือนกระบวนการที่ชัดเจนมากๆ ที่จะช่วยให้เราลุกขึ้นมาสู้ได้ทุกครั้งที่ล้มเลย สเต็ปของมันเนี่ยเริ่มจากอะไรง่ายๆ แต่ทรงพลังมากนะครับ อย่างแรกเลยคือตัดสินใจลุกขึ้นใหม่ทันทีที่รู้ตัวว่าพลาด ต่อมา สอง คือต้องเชื่อก่อน เชื่อว่าทุกอย่างมันเริ่มใหม่ได้ มันดีขึ้นได้เสมอ สาม. คือการมองย้อนกลับไปดูข้อผิดพลาด ไม่ใช่เพื่อซ้ำเติมตัวเองนะ แต่เพื่อเรียนรู้จากมัน แล้วเปลี่ยนมันให้เป็นประสบการณ์ และสุดท้าย สี่. คือกลับไปสู้ต่อแบบไม่ถอย แต่คราวนี้เราจะแกร่งกว่าเดิม เพราะมีบทเรียนแล้ว มันมีคนเคยพูดไว้นะครับว่า กว่าคนเราจะสำเร็จได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องฮึดสู้จนถึงที่สุด สู้จนถึงขีดจำกัดสุดท้ายของตัวเอง คือก่อนที่เราจะยอมแพ้แค่อึดใจเดียวอะครับ จุดนั้นแหละคือจุดที่ความสำเร็จมันรออยู่ และทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ มันนำเรามาสู่ปรัชญาที่เป็นแก่นเลย เป็นเหมือนคติประจำใจของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ แล้วไอ้สิ่งหนึ่งที่ผู้ชนะทุกคนมีเหมือนกันหมดเลย มันคืออะไรกันแน่นะ คำตอบมันเรียบง่ายมาก แต่ลึกซึ้งสุดๆเลยครับ ผู้ชนะคือคนที่ไม่ยอมแพ้ ผู้ชนะจะไม่ยอมล้มเลิกกลางคัน จนกว่าจะได้สู้จนถึงที่สุด นี่แหละครับ คือบทสรุปและคติประจำใจที่ทรงพลังที่สุดแล้ว และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้กลับไปคิดกันดูนะฮะ แล้วการต่อสู้ครั้งต่อไปของเราแต่ละคนคือเรื่องอะไร